เออ
เอ๊ะแต่เราว่าจะพูดเรื่องตำรวจเรื่องอะไรด้วยใช่ไหม คุณดนัยบอกจะมีเรื่องบิ๊กปั๊ดจะมีเรื่องม็อบเรื่องอะไรหรือเปล่าที่เราจะมาพูดรอบนี้
อ๋อ ด้วยความเคารพนะผมก็ไม่แน่ใจว่าทาง ตำรวจก็มีทีมมอนิเตอร์รายการหรือเปล่าเอางี้ผมฝากไปก็แล้วกัน
เออ
เอ่อที่จริงกับผบ.ปั๊ดเป็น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 นายตำรวจที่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 น่ารักนะ ในทางส่วนตัวผบ.ปั๊ดเนี่ย พลตำรวจเอกสวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยผบ.ปั๊ดเนี่ยเป็นนายตำรวจที่สุภาพ
อืม
เรียบร้อยแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งแหละ แล้วก็ ก็ก็ก็จิตใจดีอะ
อืม
น่ารัก
อืม
ใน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 ทางส่วนตัวผมก็นับถือแกอยู่แต่ว่าบางเรื่องก็ต้องพูดกันอยู่นิดหนึ่ง
ค่ะว่า
บางเรื่องเอ่อผบ.ปั๊ดก็อาจจะไม่ได้รับรายงาน หรือเห็นรายงานไม่หมดหรือเขารายงานไม่หมด เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรื่องที่ดินแดง ที่มันบานปลาย
สามเหลี่ยมดินแดงสมรภูมิรบ
เรื่องที่แยกดินแดงเนี่ยอยากจะกลับเรียนผบ.ปั๊ดนะผบ.เนี่ย ควรจะ เรียก คนที่ควรจะต้องรับผิดชอบไอ้เรื่องอย่างนี้มาปิดห้องล้างใจแล้วคุยกันให้มันชัดๆ อย่าลอยตัว
อืม
อย่ากลัวเปลืองตัว
อืม
อย่าถนอมนวลมากนัก
อืม
สายงานของคุณคุณต้องรับผิดชอบ อย่าลอย
อืม หมายถึงใครเนี่ย
ว่าที่ผบ.ตร.มั้งไม่รู้สิ ว่าที่ผบ.ตร.คนหนึ่งมั้ง คุณต้องรับผิดชอบ เอ่อเรื่องทำนองนี้ใช่ไหม อย่าลอยตัวให้มากนักอย่าอย่าถนอมนวล หัด หัดหัด หัดเปื้อนขี้โคลนบ้างก็ได้
เออ
จะในอนาคตหวังจะเป็นใหญ่เป็นโตระดับผู้นำหน่วย บางทีมันจะต้องแสดงสภาวะผู้นำตั้งแต่วันนี้ให้เห็นบ้าง
อืม
อย่าลอย
โชว์ศักยภาพหน่อย
โชว์หน่อย
รับเลย
อย่างแรกเลยนะต้องเรียก ผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบเรื่องทำนองนี้ที่ที่ที่แยกดินแดงเนี่ย มานั่งเคลียร์นั่งคุยนั่งล้างใจกัน อย่างที่สองบางทีผบ.ปั๊ดก็ต้องตัดสินใจนะ ต้องใช้คนที่ ที่เข้าใจ การเมืองสักนิดหนึ่ง ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการรับมือม็อบสักนิดหนึ่ง
อืม
มาเป็นผบ.เหตุการณ์หรือมาเป็นผู้กำกับ ชี้ทางให้กับผบ.เหตุการณ์
อืม
อันนี้จำเป็นนะ คือคือคือผบ.เหตุการณ์ก็ดีหรือคนที่ทำหน้าที่กำกับผบ.เหตุการณ์ก็ดี คุณต้องมีมุมมองที่มันถูกต้องนะ ต้องเข้าใจว่า ม็อบเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมือง
อืมปฏิเสธไม่ได้หรอก
ม็อบไม่ใช่อาชญากร
อืม
ไอ้เรื่องพลั้งไม้พลั้งมือยิงหนังกระติกหัวล้างข้างแตกพลั้งไม้พลั้งมือขว้างไปบอมสถานที่อาคารสถานที่เสียหายโอเคก็เข้าใจแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าการชุมนุมมันเป็นเรื่องทางการเมือง
อืม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน เพราะดังนั้นดังนั้นม็อบเนี่ยเขาไม่ใช่อาชญากร
อืม
ถ้าคุณมองม็อบคุณมองผู้มาชุมนุมเป็นอาชญากรเป็นผู้ร้ายนะเป็นโจรนะ
อืม
ถ้าคุณมีทัศนคติอย่างเงี้ยถ้าคุณมีมุมมองอย่างเนี้ย มันผิดพลาดมันล้มเหลวมันมีปัญหาตั้งแต่คุณคิดแล้ว ตั้งแต่แค่คุณคิดแล้ว
มันจะแก้ปัญหามันก็ไม่ถูกทางละ
ไม่ได้แล้วถ้าคุณมองเขาเป็นโจรมองมองเขาเป็นผู้ร้ายคุณก็ทำเสมือนคุณทำกับโจรทำกับผู้ร้าย
อืม
ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่ผู้ร้าย ต้องต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วคุณก็ต้องแยกให้ออกไอ้เรื่องม็อบใช้ความรุนแรงบ้างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ถูกไหมแต่เนื้อแท้เนี่ยเขาไม่ใช่โจร แต่คุณต้องเริ่มจากคนที่เป็นผบ.เหตุการณ์หรือคนที่ผบ.ปัดจะสั่งให้ไปกำกับหรือไปชี้ทางผบ.เหตุการณ์ต้องมี ทัศนคติต่อผู้ชุมนุมที่ถูกต้องก่อนนี่อย่างแรกนะ
อืม
การปฏิบัติต่อกลุ่มที่เห็นต่างทางการเมือง การปฏิบัติต่อโจรต่อผู้ร้ายต่ออาชญากรมันแตกต่างกันนะ
อืม
มันต้องเริ่มจากประเด็นตั้งต้นตรงนี้ก่อน อย่างที่สองก็คือตำรวจคอฝอ
ควบคุมฝูงชนตอนนี้มีบทบาท
ตำรวจควบคุมฝูงชน ผบ.ปัด ต้องย้ำกับผบ.เหตุการณ์ต้องเอากันให้ชัด ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังต้องมีการสับเปลี่ยนกำลัง เช่น เช่นคอฝอชุดหนึ่งไม่ควรรับผิดชอบต่อเนื่องทุกวัน
อืม
เช่น
กี่ชั่วโมงเกิน
คอฝอ ชุดหนึ่งไม่ควรรับผิดชอบ
เกินกี่ชั่วโมงต่อเนื่อง
เกินกี่ชั่วโมง
อืม
ถูกไหม เช่น เที่ยงยันเย็นชุดหนึ่งเย็นยันดึกชุดหนึ่งหรืออะไรหรืออะไรก็เปลี่ยนกันไป ถูกไหมสาเหตุที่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 ต้องเปลี่ยนก็คือ ม็อบเดี๋ยวนี้มันเป็นม็อบเด็กเป็นม็อบวัยรุ่น เป็นม็อบคนหนุ่ม ขณะเดียวกันคอฝอยุคนี้มันก็เป็นตำรวจหนุ่มๆโอ้โห
อืม
เลือดมันพล่านทั้งคู่เลย
อืม
คุณเอาตำรวจหนุ่มมาปะทะกับม็อบหนุ่มโอ้โห
เออไปกันเลยเตลิดเปิดเปิง
ไฟแลบเนี่ย ไฟแลบเลยไฟแลบเลย ดังนั้นดังนั้นที่ให้คอฝอเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยจำกัด จำนวนชั่วโมงเนี่ยและให้มีการสลับสับเปลี่ยนเพื่อไปพักอารมณ์ อย่าให้คอฝอชุดหนึ่งเนี่ยต้องสักต้อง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  รับและก็สะสม ภาวะทางอารมณ์จนกระทั่งน้ำล้นแก้ว
อืม
ถูกไหมอย่าให้อย่าให้คอฝอเนี่ยอยู่ในสภาพน้ำล้นแก้วคือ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 ถูกยั่วมาทั้งวันน่ะก็ต้องรับว่าเด็กมันก็ยั่วจริงอ่ะ ถูกยั่วมาทั้งวันเลยมาถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ย เฮ้ย บางครั้งเนี่ยแล้วไปเจอตำรวจม็อบหนุ่มไปเจอตำรวจหนุ่มโอ้โห พล่าน เลือดสาด พอถึงจุดหนึ่งนะพอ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 ถึงจุดหนึ่งเนี่ยไม่มีการสลับสับเปลี่ยนเพื่อไปพักอารมณ์หรือเพื่อไปฟอกอารมณ์นะ นะโอ้โหผมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะผมพูดอย่างนี้ ผมผมผมเล่าให้คนของผบ.ปั๊ดฟังคนของผบ.ปั๊ดไม่เชื่อแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผบ.ปั๊ดไม่เชื่อด้วยหรือเปล่า วันแรกๆของม็อบที่ที่ที่ดินแดงนะที่ดินแดงเนี่ย พอถึงสามทุ่มนะ เคอร์ฟิวสามทุ่มใช่ไหม
ใช่
พอถึงสามทุ่มปั๊บเนี่ย ผมบอก
เริ่มแล้วปฏิบัติการ
ผมบอกเลยนะ มันเหมือนมันมันเหมือนกับ
ปิดดีลปิดเกมอะ
พอสามทุ่มปั้งที่จริง ที่จริงผู้ใหญ่ที่เล่าให้ฟังเขาใช้คำแรงกว่านั้นแต่ผมไม่กล้าใช้คำนั้นหรอกมันก็เกินไป ก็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 ทำลายน้ำใจหักหาน้ำใจตำรวจคฟเขามากไปเอาเป็นว่า ไอ้คฟชุดเนี้ยมันแบกมาแต่เช้าสายบ่ายเย็นพอถึงตึกดึกพอถึงสามทุ่มปั๊บโอ้โห
เครียดเลยดิ
โอ้โหมันเหมือนมันเหมือนคันธนู
กำศึกมาทั้งวันอะ
มันเหมือนนายพรานนะ ขึ้นคันศรโก่งคันศร
มาทั้งวันละ
แล้วก็ สุดล้าละนาทีนั้นมึงต้องปล่อยละ ต้องปล่อยคันศร โอ้โห คือ มันเหมือนอะไรที่แบบมัน ฟิลนะ สติแตกถึงขนาดนี้ขึ้นรถปิกอัพอะ ไล่ยิงไล่หวดม็อบในถนนมิตรไมตรีก็ก็
อืม
ก็ทำมาแล้วนะ ไล่ ไล่ตีม็อบนั้นม็อบมันก็หนีเตลิดเข้าไปทางแฟลตก็ไล่ตีม็อบเข้าไป ในแฟลตนะ แล้วก็ยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตา
อืม
ยิงแบบไม่ยั้งเลยอ่ะไม่รู้ใครสั่งใครสอนไม่รู้ใครเป็นผบ.เหตุการณ์ไม่รู้ผบ.เหตุการณ์คิดยังไงทำไมผบ.เหตุการณ์ปล่อยให้ ยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาแบบไม่ยั้งยิงพร่ำเพรื่อยิงไม่จำเป็น เยอะมากเนี่ยนะ ก็ตามเข้าไปในแฟลตเด็กมันก็ฉลาดเด็กมันก็หนีเข้าไปตาม
ใต้แฟลตใต้ถุนแฟลต
ใต้แฟลตหนีเข้าไปตามตอกซอกซอยแล้วบางทีเนี่ยเขาก็เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปจอด
ไปจอดไปใต้ตึก
จอดตามตามใต้แฟลตหรือข้างแฟลตเวลาเขาหนีก็หนีไปจุดที่รถจอดเพื่อจะขับหนีนะก็ตำรวจก็คอฟก็ตามเข้าไปแล้วก็ยิง โอ้ มันสติแตกอะมันมันมัน โอ้ คือถามว่าทำไมเกิดอาการอย่างนั้น คุณเห็นคลิปคลิปหนึ่งไหม เป็นเสียงคอฝอตะโกนบอกนักข่าวที่ตามไลฟ์สด
อืม อืม
เฮ้ย น้องน้องน้องไปอยู่แนวหลังน้องไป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  ขอพี่สนุก ขอพี่สนุกหน่อย เต็มกลืนละเต็มกลืนละขอพี่สนุกหน่อยมันมีคลิปนี้ผมยังมีอยู่ในมือถือเลย
อืม
คือคอฝอเนี่ยแบบสติแตกนะพอถึงสามทุ่มนะ
แต่มันก็เป็นบางส่วนนะมันไม่ใช่ทั้งหมดอ่าบางส่วน
เข้าใจเข้าใจ
อืม
แต่แต่บังเอิญว่าเยอะหน่อย
อืม
บังเอิญว่าเยอะหน่อยบังเอิญว่าเยอะหน่อย
แต่แม้จะมีน้อยมันก็ไม่ได้นะมีภาวะแบบนี้อ้ยู่ในในในตรงนี้มันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได คุณเห็น คุณคุณเห็นที่ยิง ยิงยิงปืนกระสุนยางเข้าใส่ไอ้ชยอที่ขับผ่านนะ
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์น้องที่กำลังจะขับกลับบ้านใช่ไหม
โอ้ เห็นแล้วมันรับไม่ได้เลยทีนี้คืออย่างนี้ ทีนี้ทีนี้ อย่างแรกผมก็บอกไปแล้วเรื่องเอ่อใครผู้ใหญ่คนไหนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน้าที่ของคุณไม่ควรลอยตัว เปลืองตัวนิดนึงอย่าถนอมนวลนัก ในอนาคตถ้าคุณจะขึ้นเป็นผู้นำหน่วยต้องโชว์เพราะผู้นำต้องฉายให้เห็นแววตั้งแต่วันนี้นิดนึง ต้องเรียกมาเคลียร์เฮ้ยไม่ได้นะอย่าลอยตัวคุณต้องลงไปกำกับอย่างที่สอง เอ่อ ใครเป็นผบ.เหตุการณ์หรือใครที่ถูกสั่งให้ไปลงไปคุมคนที่ทำที่ผบ.เหตุการณ์เนี่ย จะต้องมีทัศนคติในการมองผู้ชุมนุมอย่างถูกต้องอย่างที่สามก็คือตัวคอฟอเนี่ยต้องมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังฟอกอารมณ์เขาอย่าให้เขาอย่าให้ชุดเดียวต้องสะสมอารมณ์โกรธถูกยั่วมาทั้งวันพอถึงกลางคืนแล้วคลั่งเลยอะ
อืม รับโหลดมาทั้งวันอะ
สติแตกเลย คุณต้องสลับสับเปลี่ยนกำลัง ทีนี้ความความเครียดของตำรวจคอฟออย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ คุณเชื่อไหม หน้ากากกันก๊าซน้ำตาเนี่ยคอฟอไม่มีมีเฉพาะชุดจู่โจม
ไม่มี อืม
แต่คราวนี้ คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อยิงแก๊สน้ำตาไปเดี๋ยวนี้ม็อบฉลาด เขาก็คว้า
ยิงกลับมาที่ตำรวจ
กระบอกแก๊สน้ำตาคว้างกลับเลย หรือบางทีนะ ลมมันเปลี่ยนทิศ มันอวนเข้าไปที่ตำรวจอ่ะ
โดนกันเอง
โดนกันเองทีนี้ตำรวจเนี่ย ตำรวจเนี่ยมันก็แตกคือเพราะแตกคือเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ ไอ้ไอ้ไอ้ที่คาดหน้าเนี่ยมันกันแก๊สน้ำตาไม่ได้ ไอ้ที่กันแก๊สน้ำตาเนี่ยมันต้องเป็นหน้ากากเต็มหน้าเลยแล้วโอ้ถูกไหมแล้วพวกนี้นะไปโดนผิวเนี่ยปวดแสบปวดร้อนป่ะนะ
อืม
ปวดแสบปวดร้อนนะปวดแสบปวดร้อนนะคุณต้องกันอย่างดีเลย
อืม
อุปกรณ์ป้องกันแก๊สนะมีเฉพาะจู่โจมคอฝอไม่มี ทีนี้คอฝอเนี่ย มันเจอสภาวะที่มันกดดันนะ และหลายจังหวะที่ถูกแก๊สน้ำตาจากพวกเดียวกันมันทรมานนะ
อืม
มันทรมาน ก็คือถูกยั่วด้วยเครียดด้วยเหนื่อยด้วย แล้วก็เจ็บตัวด้วยจากแก๊สน้ำตาจากพวกเดียวกันหรืออะไรหลายอย่างผสมกัน พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็สติแตกอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ทำไมคุณไม่เอาอุปกรณ์ป้องกันแก๊สถ้าคุณจะใช้แก๊สน้ำตาทำไมคุณไม่เอาอุปกรณ์ป้องกันแก๊สน้ำตาให้คอฟอ
อืม
ให้เขาใช้ด้วย
เพราะมันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะได้รับผลพวงอยู่แล้ว
ใช่ คือคือเวลาตำรวจคอฟอมันเจ็บขึ้นมาแล้วแล้วมันแล้วมันคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไงนึกออกไหม อะไรประมาณอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ก็อยากก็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 อยากจะฝากนิดนึง
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าปกป้องลูกน้อง เกินกว่าเหตุ อย่างผบ.ปั๊ดด้วยความเคารพนะ แล้วก็กลับเรียนท่านรองผบชนท่านรองปิยะตาวิชัย ถ้าเจอหน้าผมก็ยกมือไหว้ผมก็จะกราบโดยสถานะของท่านทั้งสอง ท่านผบ.ปั๊ดก็ดีรองตะรองปิยะก็ดี โดยสถานะของท่านผมก็นับถือผมก็ยกมือไหว้อย่างสนิทใจส่วนตัวก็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 นับถือกันอยู่ก็ชอบกันอยู่ก็เป็นคนที่น่ารักมาก แต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกราบเรียนก็คือว่า อย่าปกป้องเด็ก ทุกคำพูดที่ท่านพูดออกไปหรือให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปที่ตำรวจคอฟอ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปที่ ไปที่ไปที่คนทำงานคนที่อยู่หน้างานยกตัวอย่างเช่น คอฟอ ยิงกระสุนยางใส่จยยที่ขับรถผ่าน เราเห็นกับตาเลยนะ แล้วมาให้สัมภาษณ์ว่าแต่งกายคล้ายตำรวจ ใช่หรือไม่อย่าเพิ่งฟันธงต้องตรวจสอบก่อน เอาละ แม้ว่าจะเป็นตำรวจ แต่การยิงกระสุนยางใส่จยยที่ขับผ่านหน้าตำรวจดังนั้นตามคลิปมันก็ต้องสอบสวนให้ได้ข้อข้อเท็จจริงเสียก่อน เอ่อเหตุและผลคืออะไร ต้องดูเหตุการณ์ก่อนหน้าต้องดูเหตุการณ์หลังจากนั้นต้องดูเหตุการณ์ระหว่างนั้น
อืม
มันก็เป็นไปได้หลายอย่างเช่นจยจยย จะขับชนตำรวจหรือไม่ ให้สัมภาษณ์อย่างนี้มันให้ท้ายมันให้ท้ายเด็กนี่ ผมพูดตรงๆมันให้ท้ายเด็ก
อืม
ถ้าให้ท้ายเด็กเด็กมันก็ได้ใจสิ
อืม
ถูกไหม
อ่ะ
คือคือคุณต้องส่งสัญญาณให้กับคนทำงานให้กับเจ้าที่หน้างานที่มันถูกต้อง จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุอันควรถ้าเหตุไม่สมควรก็ต้องสอบสวนก็ต้องลงโทษทางวินัยกันไป
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ให้สัมภาษณ์แบบนั้นให้สัมภาษณ์แบบนี้มันปกป้องเพื่ออะไรอ่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่มันไม่ถูกต้องไปที่คนทำงานนะ
อ่ะ
ผมว่าเรื่องมันจะบานปลายเรื่องจะบานปลายก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ
อืม
จิ๊กโก๋ก็แยกจัดการไปแบบหนึ่งวัยรุ่นที่ไปตามแรงอุดมการณ์ของตัวเอง ก็แยกเข้าไปอีกพวกหนึ่งอย่าเหมารวม ถูกไหมล่ะ
อ่ะ